ก็สิน่าจะพออยู่มั้งตัวนี้แห้งเบิ่งแล้วมันบ่บ่ค่อยสุดปานใดฟังฟังอยู่
<laughs> แม่นครับ
ไม่เคยอดสู้
ซ้ำได้ซ้ำได้
ก็ม่วนอยู่ ก็ฟังม่วนก็ม่วนอยู่ไปออกงานเสียงนี้บ่น่าเกลียดดอก
อ้าว
ไล่ธนูหมดเรี่ยวแรงสู้
ก็ม่วนอยู่
รถแห่เขาฟังเขาว่าโอเคเลยเหรอ
จะขอลอง
ที่ที่อาจารย์มาไอ้จูนไหนแต่ก่อนเปิดเขาว่าโอเคเลยเขาว่า
<laughs> ครับ ว่าแต่เอาขึ้นคืนจะเสียบผิดนะ <laughs>
ยอมตัวยอมใจยอมสู้ ถึงตัวจะแก่แต่หัวใจพี่ยังกระดก จะขอยอมตายบนบกต่อยกันกี่ยกพี่ก็ยอม
เสียบผมก็จะเสียบแบบนี้แหละ
อิหยังเหรอครับ
เสียบผมก็จะเสียบแบบนี้นะใส่ตัวนี้เสียบแบบเดียวกันนี่
อ๋อครับ ได้อยู่
รถแห่น่ะ
แต่
ตัวนี้โอเคแล้ว
กำลัง
ครับ
พอมี พกมาแล้ว
อันนี้อันตัวนั้นมันก็บ่ยากเพราะว่าก็หนึ่งสองเบสสามสี่กลางแหลมเราก็สลับกันก็ได้
ตัวนี้หนึ่งสอง
อันนี้มันมีหน้าหลังนำบ่แม่นบ่ครับ
สามสี่หน้าหลังครับแมน
อ่ามันมีหน้าหลังนำ
ข้างหลังห้าห้าหกบ่
นะครับถามผมผมจำบ่ได้เดะ <laughs>
แมนอยู่ครับข้างหลัง ข้างหลัง
เอาโอเคม่วนแล้วครับ
ผ่านมามากนักไม่เคยได้กลัวมาแพ้มันรัก
นี่มีกันนี่ดีอยู่
นะ
ดังดังม่วนมีกันนี่จบงานง่าย
ครับ มันมีตัวหนึ่ง
มี อันตัว
ใหญ่ <laughs> ผู้ผม
ยี่สิบสี่แบบ
ครับ
โอ้ ส่วนมากแต่แต่ราคามันสูงบ่แม่นหมื่นหกพู้นบ่
ครับ
โอ้ ได้มิกดิจิตอลเลยแต่ว่ามันก็ คุณภาพ อ่าเสียงดีเอฟเฟกต์มันก็ดี แต่ส่วนมากลูกค้าสิซื้ออั่น มิกสามสี่พันสองสามพันน่ะแต่อยากได้ตัวใหญ่จั่งซี้นะ
อืม
แต่บัดนี้เสียงจี่เสียงฮัมโอ้ เคสล่าสุดก็มิกมิก ราคาสามสี่พันน่ะแต่ มีพวก ยู เอส บี พอเฮ็ดแล้วมีเสียงฮัม บัดว่าเป็นนำคอร์ดบัดพอลงมิดซีรีจั่งซี้นะ
เออ
โอ้ยก็เลยมันเป็นนำมิกอะ แต่อันนี้ผู้ใดกล้าซื้อก็กล้าก็จบเลย
ก่อนจากพี่ไป
มันมี
นวลใจโปรดฟังคำ
อีกรุ่นหนึงก็
อ่า
ไอ้ศูนย์แปดอ่ะ
แม่นครับตัวน้อย
ตัวน้อยกว่านี้นิดนึง
อ่าประมาณ
แต่ผมสิใส่ก็รถแห่ตัวนั้น
ครับ แล้วก็ตัวที่บ่มีสไลด์ก็ประมาณสี่พันมั้ง
ผมซื้อมาเจ็ดพันกว่ากว่านี้ตัวรุ่นนี่ยังมัน
ที่ที่บ่มีสไลด์ ถึงมือหมด อ่า
ของผมผมเล่นแต่อันโต
ครับ อืมแม่นอยู่ ถ้าลูกค้าจัดชุดกับผมผมก็สิพยายามส่งอันโตนี่ล่ะ
ครับ
แต่ส่งรูปไปเพิ่นบ่เข้าใจเดะ ก็พยายามเฮ็ดให้มันถูกนะ
ครับ
ก็ส่งราคาสี่พันไป แต่แต่มันเป็นตัวน้อยนะครับของอันโตมันสิเป็นตัวหมุนบ่มีสไลด์จั่งซี้ เพิ่นก็สิว่าเอ้าคือได้มิกน้อยจั่งซี้นะ
มันก็อยู่กับราคาเลยเนาะ
<laughs> แม่นอยู่แต่แต่เสียงมันดี แต่ถ้ามิก
พวกพวกเสียงอ่าอหยังกับเอฟเฟกต์พวกเสียงมันแน่นดีเนี่ยผมว่ามันมีเอาเอาตัวเนี่ย
เอฟเฟกต์แม่น แม่นครับ แม่นเอฟเฟกต์ว่าแต่มิกดิจิตอลพู้นล่ะ ม่วนบ่พ่อม่วนบ่ครับ
ม่วนอยู่
เฮ้ยของแท้
หลายสมัย ตั้งแต่รุ่นยายรุ่นตา
นี่ เล่นคาราโอเกะผมใส่ตัวนี้
อ๋อ
เสียงแน่น
ครับนี่ก็ดีอยู่แต่คนใช้คันบ่เคยสิงงงหน่อยหนึ่ง
ฮะ
ว่ามันเป็นนี่นะ
อ่ามันเป็น
<laughs> มันเป็นหมุน
แต่มาใส่มาจากตอนออกไม่ไม่เลยผมมา
ครับ
ใส่ตัวนี้โอ้เสียงเสียงแน่นครับ ยังไง
แม่นครับ โอเค
นี่รุ่น ที่ผมสั่งอะ ที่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 ส่งขึ้น
อ๋อ มันพังบ่ครับ
มันมามันออกทางเดียว
อ๋อมันออกข้างเดียว เออได้อยู่
มานะ ทำงานอย่าละอย่าโลด
โอเค
เก็บความสาวความ